สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ครับไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน วันนี้กินก๋วยจั๊บญวน พอดี พี่ชายก็ต้ม กระดูกหมูด้วยนะครับ เข้ากันเข้ากัน เดี๋ยวมาปรุงก่อนครับ ปรุง ซื้อร้านแถวๆบ้านนะครับ ทำอร่อย มะนาว ชิมดูครับ ขาดอะไร ผมชอบเค็มนะ โอเคครับ ก๋วยจั๊บญวน โกเปียวรายงานครับ